สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ เกี่ยวกับหน่วยวันชาติค่ะ วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ ประวัติวันชาติไทย เดิมกำหนดเป็นวันที่ 24 มิถุนา ซึ่งเป็นวันที่คณะราษฎรก่อการปฏิวัติสยามในปีพุทธศักราช 2475 โดยเริ่มประกาศใช้ตั้งแต่พุทธศักราช 2481 และเริ่มงานฉลองตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2482 ต่อมาในพุทธศักราช 2503 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้ถือวันพระราชสมภพเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย ตามอย่างประเทศอื่นๆ เช่น ประเทศอังกฤษ ประเทศเดนมาร์ก ประเทศสวีเดน ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งของไทยตรงกับวันที่ 5 ธันวาของทุกปี จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมกำหนดให้วันที่ 5 ธันวาของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเอง วันชาติ วันพ่อแห่งชาติได้จัดให้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวา พุทธศักราช 2523 โดยคุณหญิงเนื้อทิพย์ สมรสุด นายกสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษา เนื่องจากพ่อเป็นบุคคลผู้มีพระคุณและมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัว และสังคมที่ผู้เป็นลูกจะเคารพเทิดทูนและตอบแทนพระคุณด้วยความกตัญญู และสังคมควรที่จะยกย่องให้เกียรติรำลึกถึงผู้เป็นพ่อ จึงถือเอาวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นวันพ่อแห่งชาติ สัญลักษณ์ ของวันพ่อแห่งชาตินะคะ ดอกไม้ที่มีนามเป็นมงคลได้แก่ ดอกพุทธรักษา สีเหลือง พุทธรักษาหมายถึง พระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครอง ให้มีแต่ความสงบสุข ร่มเย็น ซึ่งมีเรียกกันมากกว่า 200 ปี และสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ดังนั้นการมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อจึงเสมือนกับการบอกถึงความรักและความเคารพบูชาผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่ครอบครัว วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันพ่อแห่งชาติ 1. เพื่อเทิดทูนพระเกียรติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. เพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อและยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม 3. เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ 4. เพื่อให้ผู้เป็นพ่อสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตน 5. เพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับพ่อและลูกที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีสมควรแก่การยกย่องของสังคม 6. เพื่อรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทยให้คงอยู่ต่อไป กิจกรรมในวันพ่อแห่งชาติ 1. ประดับธงชาติไทยบริเวณอาคารบ้านเรือน 2. จัดพิธี ศาสนสงฆ์ทำบุญใส่บาตร อุทิศเป็นพระราชกุศล น้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล 3. จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล หน่วยวันชาติก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ